สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูมิพัฒน์นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ตามแนวทางในงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับท่านที่โชคดีนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับท่านผู้ชมนะครับที่ยังไม่โชคดีนะครับ ก็อยู่ที่โชคที่ดวงด้วยนะครับ ก่อนจะไปลุ้นผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในช่วงบ่ายนะครับเราก็มาตามแนวทาง เราก็มาตามแนวทางลาวพัฒนาในงวดวันศุกร์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คผลในงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ผลลาวพัฒนานะครับก็ออกไปที่หก สอง สาม หก หก สี่นะครับ หก สอง สาม หก หก สี่ ชุดจับคู่เรานะครับก็เข้าไปที่สามหกล่างนะครับ สี่หก หก สี่บนนะครับในงวดที่ผ่านมา แตกบนแตกล่างนะครับแตกบนแตกล่างนะครับในงวดของวันพุธที่ผ่านมานะครับ ในงวดวันศุกร์นะครับเข้าไปที่สี่แปดบนนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้านะครับกลับมาลงล่างนะครับสี่ศูนย์ พอมาในวันพุธที่ผ่านมานะครับ ก็มาเข้าบนเข้าล่างเลยนะครับ แถมให้เข้าไปที่หกสองเลขหน้าด้วยนะครับในงวดนี้ ถือว่าแตกบนแตกล่างนะครับก็เดินดีเป็นงวดที่สามนะครับหลังจากหลุดมานะครับ ก็ถือว่าเดินดีอีกครั้งนะครับในงวดนี้เราก็จะมาตามกันต่อนะครับสำหรับชุดแนวทางจับคู่นะครับ ครับเราไปดูแนวทางชุดจับคู่ในงวดของวันศุกร์กันนะครับ ในงวดของวันศุกร์ที่สองนะครับ สองเดือนแปด หกเจ็ดนะ ก็ได้มาที่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ หกแปด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับ ในงวดนี้สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลขชุดนี้ตรงกับแนวทางรัฐบาลไทยเลยนะครับสามารถนำไป เสี่ยงโชคได้นะครับชุดนี้รัฐบาลไทย ในงวดนี้นะครับให้เด่นไปที่ห้ากับ เจ็ดนะครับ แต่ในงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เด่นไม่ถูกนะครับ ท่านผู้ชมมีตัวเด่นตัวอื่นนะครับ ถ้ามีถ้ามีเก้ามีศูนย์นะครับก็สามารถนำมาเป็นตัวเน้นได้นะครับ แต่จะให้ชัวร์นะครับก็ทั้งหมดเลยนะครับทั้งเก้าคู่ ไปกลับบนล่างนะครับแนวทางตัวเลขชุดนี้นะครับ ก็นำเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมในครับก็นำมาเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมนะครับในงวดของวัน ในงวดของวันศุกร์ที่สองสิงหาคมนะครับ เริ่มต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะ ยังเดินดีต่อหรือเปล่านะครับก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับเป็นงวดที่สี่นะครับ ก็ให้เดินดีต่อเนื่องเป็นงวดที่สี่เหมือนกับสถิติที่ผ่านมานะครับ จะเข้ามาสี่งวดแล้วก็หลุดนะครับสี่งวดแล้วก็หลุด ล่าสุดนี้เข้ามาหกงวดนะครับ ล่าสุดนี้เข้ามาหกงวดนะครับ แล้วก็มาหลุดหนึ่งงวดนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าในงวดที่สี่นี้นะครับก็ขอให้เข้าอีกสักงวดนะครับ แนวทางชุดจับคู่ชุดนี้นะครับ ก็ขอให้เข้าต่อไปอีกนะครับ เข้ามาหกงวดติดนะครับก็เคยเข้ามาแล้วนะครับ ชุดจับคู่ในงวดนี้นะครับได้ ห้า หก เจ็ดนะครับ ในงวดของวันศุกร์นะครับก็มาลุ้นกันนะครับ ครับต่อไปไปดูชุดรองนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ชุดรองนะครับเลขเด่นไม่มานะครับ เลขชุดจับคู่ก็เลยไม่เข้านะครับในชุดรองนะครับในงวดวันที่สามสิบเอ็ด ในงวดวันพุธที่ผ่านมานะครับ ชุดหลักนะครับชุดหลัก มาอยู่ที่ชุดหลักทั้งหมดนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ชุดรองก็เลยหลุดนะครับในงวดนี้นะครับ ชุดรองก็เลยไม่มานะครับ เรามาดูชุดรองในงวดใหม่กันนะครับในงวดวันที่สองกรกฎาคมนะครับ ในงวดนี้ให้เด่นไปที่สี่กับห้านะครับ จับคู่สี่ศูนย์ จับคู่สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็กันนะครับตัวนี้ตัวกัน กันไปที่สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งนะครับ เน้นไปที่สี่เก้า ห้าเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะครับ ในงวดของวันที่สอง สิงหาคมนะครับ ครับนี่เป็นแนวทางในชุดรองนะครับ ในงวดวันศุกร์นี้นะครับ ก็ขอให้กลับมาเดินดีนะครับในชุดที่สองนี้ อันนี้เป็นชุดหลักนะครับ แนวทางชุดหลักคือตัวนี้นะครับครับก็นำมาเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมนะครับในงวดของวันศุกร์นะครับ ในชุดหลักนะครับก็หวังว่าจะเดินดีต่อเนื่องนะครับ ในชุดรองก็ขอให้กลับมาเดินดีอีกครั้งนะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมสองชุดเหมือนเดิมนะครับ ชุดหลักก็คือชุดจับคู่ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดรองก็คือชุด เจาะเล็กเด่นชุดนี้นะครับ สำหรับในงวดวันศุกร์นี้นะครับก็ขอให้ เข้าขอให้ปังอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ